ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์ กาฬสินธุ์ ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางศึกษาและสะสมหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ไว้ศึกษาและสะสมครับ ครับ คือเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับ รุ่นชนะคนวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ครับ สร้างในนามของวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ เมื่อปีวันที่ 25 มกราคม 2538 นะครับ ครับ โดยปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ที่วัดสุทัศน์ครับ แล้วก็วัดปากน้ำครับ แล้วก็นำไปให้พ่อท่านนองวัดทรายขาวปัตตานีนะครับ ปลุกเสกให้อีกทีหนึ่งครับ เป็นพระดีนะครับ ชื่อเป็นมงคลนามนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดเสมาเศียรโตนะครับ นั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับ แล้วด้านหลังนะครับ ครับ จะมีพยัญชนะตัวหนังสือนะครับ ครับ เขียนว่ารุ่นชนะคนนะครับ ครับ เป็นชื่อรุ่นที่มีความขลังในตัวนะครับ ครับ วัดสุทัศน์เทพวราราม 25 มกรา 38 นะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ข้าราชการนะครับ นักปกครองครับ ที่มีผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ชอบพกหาติดตัวนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ครับ เป็นเหรียญ พ.ศ. กลางเก่ากลางใหม่นะครับ คือปี 38 นะครับ เป็นเหรียญที่ทันพ่อท่านนองนะครับ และออกในนามครับ เขาถ้าวงการซื้อขายนะครับ เขาเรียกว่าเป็นพระชุดของอาจารย์นองนะครับ เพราะว่าพ่อท่านนองวัดทรายขาวเป็นผู้ปลุกเสกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ 2497 นะครับ ถึงปี 2512 นะครับ พระครูวิสัยโสภณทิมครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ครับ จะเป็นพระที่มีค่านิยมสูงนะครับ และหลังจากหลวงปู่ทิมมรณภาพนะครับ ผู้ได้รับการปลุกเสกต่อมาก็คือพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ตั้งแต่ปี 2514 ถึงปี 2542 นะครับ พระทุกวัดนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ จะขอความเมตตาจากพ่อท่านนองวัดทรายขาว เป็นผู้ปลุกเสกให้นะครับ ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ พ่อท่านนองก็ปลุกเสกให้นะครับ ครับ ค่านิยมนะครับ ราคาหลักร้อยไปปลายถึงพันต้นๆ นะครับ มีหลายเนื้อนะครับ เป็นเนื้อสำหรับที่ผมให้ดูวันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ รมดำนะครับ พระผ่านการใช้มานะครับ แล้วก็มีเนื้อชุบนิกเกิลครับ แล้วก็มีหลังเตารีดนะครับ แต่ด้านหลังนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ เขาจะเขียนคำว่าชนะคนนะครับ อยู่ในด้านหลังนี่ เห็นเป็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ครับ ถ้าผู้ชมมีโอกาสพบเจอนะครับ ให้เก็บไว้ได้เลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ทวดนะครับ ครับ นี่ครับ เหรียญหัวโตนะครับ ครับ เอาพิมพ์เหรียญเศียรโตรุ่นแรกนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายครับ จะมีโค้ดตอกไว้กันปลอมนะครับ ครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ น่าเก็บและสะสมนะครับ ครับ ถ้าเจอเก็บได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ผมให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะครับ ผมแนะนำเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ เก็บรุ่นแรกๆครับ 2497 หรืออะไรครับ ที่มีราคาแพงนะครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละอาชีพรายได้นะครับ ก็ไม่เท่ากันนะครับ บางทีอาจจะมีไม่ถึงนะครับ ที่จะขวนขวายได้ถึง 97 หรือปี 05 นะครับ สำหรับผม ผมว่าหลวงปู่ทวดรุ่นไหนครับ ไม่ว่าจะปลุกเสกวันนี้เมื่อวานนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ หลวงปู่ทวดก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ จะคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมเลยอยากแนะนำให้ผู้ชมทางบ้านเก็บเลยนะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นแรกก็ได้นะครับ ครับ ถ้าพระเก่าๆเขาจะเล่นหากัน จะเป็นเชิงพุทธพาณิชย์นะครับ เป็นพระที่มีราคาสูงนะครับ แต่เราใช้เพื่อความศรัทธานะครับ ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับตัวผมแล้ว หลวงปู่ทวดรุ่นไหนนะครับ ผมการันตีได้ว่าครับ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ ครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์ กาฬสินธุ์ครับ กับพรุ่งนี้นะครับ คลิปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่หาชมได้ยากนะครับ คือหลวงปู่ทวดเนื้อตะปูสังฆวานรนะครับ ครับ พอทำนองวัดทรายขาวปลุกเสกทีนะครับ พบกันพวกใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ